ชีวิตไปทำงานนะคะ เดินลำบากมาก หนาวด้วย แต่ก็สวยมาก ดูสิ ที่ทำงานอยู่ฝั่งนู้นนะคะ เราก็จะเดินข้าม โอ้ยจะลื่น จะลื่น จะลื่น เนี่ย เทรนงานวันแรก
ตำแหน่งหลักของเราก็คือทำแซนด์วิชนะคะ แต่เราก็ต้องทำทุกอย่างค่ะ ทำทั้งแคชเชียร์แล้วก็มีตักอาหารด้วยค่ะ แล้วก็ล้างจานนะคะ แล้วก็ทำกาแฟค่ะ แล้วก็ หยิบเค้กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าลูกค้ามาซื้อเค้กก็เดินไปหยิบให้ลูกค้านะคะ
I'm coming skiing. I'm going skiing. But I don't want to go like too far over and not have any amount of room.
ทำแค่นี้แหละ เลิกงานแล้วนะคะ อันนี้ก็คือซื้อมา มีส่วนลดสำหรับพนักงานเด้อ ก็ไม่ได้เหนื่อยมากแต่แบบแซนด์วิชมันจำยากมากอะ่ะ มันมีหลายแบบหลาย ส่วนผสมอะ่ะ เยอะมาก ไม่เหมือนตอนทำเวนดี้เลยอะ่ะ คือมันเยอะมากแล้ววิธีทำมันก็ต่างกันมาก วิธีทำแบบมันยุ่งยากอะ่ะ พรุ่งนี้ คนที่ train ไม่มาต้องอยู่กับนายจ้างโคตรกดดันเลย โอ้ my god ก็ยังมีหิมะอยู่แต่แบบไม่ได้ตกใหม่แล้วอะมันเป็นของเก่า ถึงโรงแรมละที่นอนเรา ที่พักเราประมาณ อาจจะประมาณ 5 ถึง 6 วันนะ แล้วเดี๋ยวก็ย้ายเข้าบ้านพัก อันนี้นายจ้าง จ่ายให้ แต่เราก็จ่ายเขา rate ปกติ โอเค ทุกคนเราก็ถึงห้องแล้วนะ ก็จะรกหน่อยๆเสื้อผ้าก็คือจะหมดแล้วไม่มีที่ซักอะรอเข้าบ้านพักเนี่ย นายจ้างก็เลื่อนไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ก็ไม่มีอะไร เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ กินโค้ก โค้กที่อเมริกาอร่อยนะ ต้องซื้อมันจะแบบซ่ามากอะ ซ่าแบบซ่ากว่าที่ไทยอะมันอร่อย รู้สึกว่าอร่อยอะ เพจอะ